กราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านวันนี้ก็มาพบพ้อกับน้องสาสาวลาวเหนืออีกเช่นเก่าเช่นเคยเด้อซึ่งวันนี้น้องสาก็มีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังนำกันแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้น้องสาก็ฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปซึ่งเรื่องราวข่าวสารที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ ก็ได้มี พี เอฟ ซี คนไทยท่านหนึ่งซึ่งเขาได้ส่งข้อมูลเนี่ยนะคะมาให้แอดในเมื่อได้เห็นแล้วก็โอ้โหอยากนำมาเผยแพร่ต่อหรือว่า รีแอ๊คชั่น ให้ทุกคนได้ดูเลยนะคะทุกท่านซึ่งว่านักยูทูบเบอร์สาวลาวปลื้มใจแทบร้องไห้เลยนะคะทุกท่านเมื่อ เอฟ ซี ไทยโอ้โหเซอร์ไพรส์เงิน หนึ่งหมื่น บาทพูดเต็มปากคนไทยรักเราเหมือนญาติซึ่งทำให้นักยูทูบเบอร์ลาวนะคะถึงกับกลั้นน้ำตาตัวเองไม่อยู่เลยนะคะทุกท่านร้องไห้หนักมากเลยนะคะในเมื่อได้รับการเซอร์ไพรส์แบบนี้นั่นเองนะคะทุกท่านซึ่งเรื่องราวรายละเอียดจะเป็นยังไงพวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้พร้อมกันก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอนี้น้องสาก็ขออนุญาตหลายๆเด้อมาทางช่องของบาวกิแรงที่น้องสาจะได้นำเอาคลิปวิดีโอของเขามาเผยแพร่ต่อให้ เอฟ ซี ทุกคนได้ดูนำกันซึ่งเรื่องราวรายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะหลังจากจบคลิปวิดีโอพวกเราก็มาช่องมุมมองของชาวไทยและก็ชาวลาวว่าพวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งเรื่องราวรายละเอียดจะเป็นยังไงพวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้พร้อมๆกันเลยจ้า
วันนี้นะครับผมจะนำเงิน หนึ่งหมื่น บาทจาก เอฟ ซี ฝั่งไทยใจดีนะครับที่มอบให้บ่าวต้นนะครับก็นี่ก็เดินทางมาอยู่ที่ บี ที เอส ช่องนนทรีนะครับซึ่งก็นัดบ่าวต้นมาเจอกันตรงนี้นะครับ ว่าบ่าวต้นจะได้รับเงินนั่นจริงไหมนะครับ กะก่อนอื่นนะครับก็ขอบคุณขอบคุณมากๆนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมก็นับถือเพิ่นเปรียบเสมือนพ่อนะครับเพราะว่าเพิ่นก็ให้ผมเป็นลูกบุญธรรมนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ให้เกียรติเบากี้แหลงนะครับเป็นลูกเพิ่นนะครับเพราะว่าเป็นลูกเพิ่นผู้หนึ่งแล้วล่ะครับก็ให้ผมเป็นสะพานบุญให้นะครับที่ว่านำเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับไปให้เบาต้นนะครับผมก็อยู่ที่ บี ที เอส ช่องนนทรีนะครับตอนนี้เราไปเบิ่งนำกันเรื่องราวจะเป็นแนวใดนะครับตอนนี้นะครับผมก็จะ เข้าไปนี่แล้วนะครับไปกดเงินให้เพิ่นก่อนนะครับเพราะว่าบ่าวต้นเพิ่นรับเป็นเงิน เงินสดนะครับ ประเทศไทยนะครับบอกไว้เลยสะดวกสบายมากๆนะครับ หนึ่งหมื่นบาท เห็นบ่นะครับพี่ๆนี่ครับโอเคนะครับคือว่าสะดวกสบายมากๆนะครับอยู่เมืองไทยนี่แหละสิ่งที่ผมชอบนะครับตอนนี้นะครับก็ได้มาแล้วนะครับเงินที่จะไปมอบให้บ่าวต้นนะครับผมก็ยังบ่ทันนับนะครับมันออกมาระบบมันอาจสินับมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับไปไปเบิ่งนำกันไปเด้อ
ถ่ายรูปบ่
บ่จับไว้
จับซื่อๆนะ
แม่นเห็นบ่ฮะเข้าเรื่องอะไรบาดนี้มามาใกล้ๆแน่
เอาเรื่องแนวใด
เข้าเรื่องอะไรเนาะ
ถ่ายบ่
ถ่ายคลิปมาเลยนี่กะก่อนอื่นหมดนะครับก็ขอบคุณนะครับพี่ๆ เอฟ ซี นะครับใจดีนะครับที่ส่งเงินนะครับมาให้เป็นกำลังใจหรือว่า support พี่บ่าวต้นนะครับแล้วก็พี่คนอื่นๆก็อย่าเพิ่งน้อยใจเนาะเพราะว่าแม่นเพราะว่ามาอยู่นำกัน <laughs> ดีใจนำแม่น
บ่น้อยใจดีใจนำ เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้เนาะ
เอฟ ซี มันฝากมาให้นะครับก่อนอื่นบ่าวกิแหลงก็ขอบคุณนะครับที่เพิ่นเลือกบ่าวกิแหลงมาเป็นสะพานบุญนะครับในการมอบเงิน support ให้ครั้งนี้นะครับเชื่ออยู่บ่ไอ้ต้น <laughs> เชื่ออยู่บ่มีคนเอาเงินให้ดิว่า
บ่เป็นหยัง
ก็คือคือว่าเพราะว่าบ่าวต้นกับบ่าวกิแรงนี่แบบว่าบ่ได้คุยกันปานใดนะบ่ได้บ่ได้คุยกันบ่ได้คุยหยอกกันนะขนาดว่าคุยกันคือมีงานเลยหั้นนะ
แม่ แม่ บ่บ่ค่อยเข้าคลิปนำกัน
เออ คือว่าบ่าวกิแรงทักมาหาบ่าวต้นคือว่าบ่าวต้นน่ะคิดว่าโอ้บ่าวกิแรงนี่สิมีข่าวดีแต่งงแต่งงานบ่หรือว่างาน <laughs> ผ้าปุ้งผ้าป่าบ่หั้นนะ
แทบจะไม่เชื่อเพิ่นเลยเนาะ
เออแบบว่าเฮ้ยคือคือเพิ่นต้องมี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 งานมีธุระแหละว่ะคือบ่าวต้นก็อัดคลิปอยู่เมื่อคืนแล้วก็แล้วก็โทรมาโทรมาเพิ่นแบบว่าคิดว่าเพิ่นสิแต่งงานแต่งหยังหั้นนะ
สิแต่งอีกบ่ หรือว่ามีความจำเป็นอ่า
เออ
คือว่าคือบ่าวกิแรงกับบ่าวต้นก็รู้จักกันแต่ว่า
ก็มี เพิ่นติดต่อมาเนาะอยากให้มอบเงินจำนวนนี้ให้บ่าวต้นเพิ่นว่าก็โอนมาผ่านผมเรียบร้อยนะครับ
เฮาบ่ได้แบบว่า แล้วบ่าวต้นก็อยากขอบคุณขอบคุณ
ก็
พี เอฟ ซี อยู่ต่างประเทศนะบ่าวต้นก็บ่มีหยังตอบแทนก็มีแต่คำอวยพรให้
เนี่ย
อ่าที่เอฟซีเนาะ
กดมาแล้วบ่ไว้ใส่บาทนี่ <laughs> ยังบ่ทันนับเจ้า
จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงตลอดปีตลอดไปเนาะหวังว่าอ่าพวกเฮายูทูบเบอร์หลายๆคนหรือว่าแรงงานลาวอยู่ในประเทศไทยพวกเฮาก็สิเฮ็ด
แปดเก้าสิบ
ทำความดีที่สุดเนาะทุกคนทำความดีที่สุด
อ่าสิบใบ
แผ่วัฒนธรรมเนาะ
นี่ก็คือนะครับก็ดีใจนำดีใจนำนะครับแบบน้ำตาแทบไหลเลยนะครับบ่คิดว่าอยู่
คือว่า คือคือว่า
อยู่ซื่อๆนะครับหรือว่าเฮา
คือเงินก้อนแรกนะที่บ่าวต้นแบบว่าได้ได้ได้จับแบบนี้นะ
อ๋อ ก็ดีใจนำนะครับ
แต่ว่าเคยเคยได้จับบ่คือว่าเคยได้จับแต่เฮาทำงานน่ะเข้าใจบ่
แม่นๆแต่อันนี้
บ่ต้นฮู้บ่ว่าถ้าเป็นผมทำงานนี่หนึ่งเดือนพุ่นเดะนี่สิสิ
เดือนหนึ่ง
บ่ต้นก็หนึ่งเดือน
ได้นี่
เดือนหนึ่งยังเก็บบ่ได้ขนาดนี้ <chuckles>
คือกัน ต้นก็หนึ่งเดือนคือกัน
แม่น
เราก็ต้องใช้จังจ่ายแม่นบ่
แม่น
เราจะมาเก็บให้มันเหลือแบบนี้มันก็ได้ยากอยู่เดะ <chuckles>
คือว่าก็ดีใจนำเนาะที่
ดีใจนำ ดีใจนำ
ใจมีมี เอฟ ซี ที่ซัปพอร์ตนะ
ซัปพอร์ตให้กำลังใจนะครับ
คือว่าเอฟ ซีเขาเห็นใจเรา
แม่น เพิ่นก็
เขาเราก็ทำ
ขอบคุณหลายๆเนาะ
เพิ่นก็อาจสิเห็น
หน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
แม่นบ่ว่าช่วยเพิ่นอันนั้นเด้
บ่าวต้นยังมีลูกน้อยแหน่
ก็คือแบบว่าเพิ่นน่ะก็มีเลี้ยงลูกอยู่เด้
อา
เอฟ ซี เพิ่นก็มองเห็นใน
แม่น
แม่นๆๆ
จุดๆนี้คือเพิ่นทำงานคนเดียวหั้นนะ
ยากลำบากนำลูก
แบบว่าเพิ่นลำบากอยู่ช่วงนี้เพิ่นทำงานผู้เดียวเพราะว่าเมียเพิ่นก็ยังทำงานบ่ได้เด้
ก็
แม่นๆ
เพิ่น
ยังบ่ได้ยังบ่ได้เนาะ
คือคนไทยก็เป็น
เงินจำนวนนี้ก็คือนะครับ แบบว่าให้ด้วยความ
ซื้อนม
หมายถึงว่าความสงสารว่าไง
บ่บ่แม่นบ่แม่น
สงสาร
ความสงสาร
เสน่หา
อ๋อ
ให้ความสงสาร
ให้ความสงเอ่อให้ความอนุเคราะห์
บ่แม่น
เออ
เอออนุเคราะห์
ด้วยความเมตตา
สงสาร
ความ
นะความ
เมตตาเมตตา
เมตตาเมตตาสง
เมตตา
สงสาร
สงสาร
เออ
แบบไม่หวังผลตอบแทนนะครับ
เออ
ผมก็จะอธิบายให้ <chuckles> ให้พี่มันแม่น
เอออย่าว่าเด้ไอ้ไอ้หยังก็เพิ่นว่าเมื่อกี้นี่
เสน่หา
ด้วยความเสน่หาไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
<chuckles> โอเคๆ
เสน่หาคือผู้สาวบ่
โอเคแหล่งก็พูดผิด
แม่นเส
คือไอ้ผู้หญิงเพิ่นบ่
ขออภัยขออภัย
แม่นเสน่หาคือจะอีกแบบหนึ่ง
แต่เอฟ ซี มันก็เป็นผู้ผู้ชายเนาะ
มันจะคล้ายๆว่า เออ
เป็นผู้ชาย
คล้ายๆสองแง่สองง่ามอะนะ
ให้ด้วยความเอ็นดู
เอออันนี้อันนี้ผู้หญิงผู้ชายนี่
คำเอ็นดูสงสารผู้ชาย
อ่าอันนี้ผู้ชายเนาะ
เปรียบเสมือนคืออย่างบอกพี่แหลงนี่ก็เรียกเพิ่นพ่อนะครับก็ถือว่าเป็นพ่อบุญธรรมนะครับก็เพิ่นก็ให้บอกพี่แหลงมาเป็นสะพานบุญให้นะครับก็บอกเพิ่
ผู้ชาย
ครับขอบคุณขอบคุณนะขอบคุณขอบคุณ
นด้วยนะครับว่า เงินก้อนนี้ให้ด้วยความเมตตาสงสารนั่นแหละซัปพอร์ต
เงินส่วนนี้ก็สิเอาไปซื้อนมให้ลูกเด้อนี่
แม่นซื้อนมให้ลูก
ผ้าอ้อม
เนี่ย
นมให้ลูก
ถ้าอยาก
แต่
ซื้อแพม
ตอบแทน
ว่าเมียบ่ได้
เพิร์สนั่นแหละเนาะ
เพิ่น
ทำงาน
ซื้อแพมเพิร์ส
ถ้าอยากตอบแทนบุญคุณเพิ่นนี่ก็คือนะครับทำความดีนะครับ
อา
แค่นี้เพิ่นบอกมาว่าทำความดีปฏิบัติตัวดีแบบ
เงินเงินจำนวนนี้เอาไปไปอะไรนะ
ไม่
คือว่าลูกก็คือยังยังดื่มนมแม่อยู่ตอนนี้แหละเนาะคือเอาไว้ผ้าอ้อมให้ลูกนั่นแหละ
ซื้อแพมเพิร์ส
แล้วก็คือแบบว่า เอฟ ซี เพิ่นให้มานะบ่ต้นคือหยอดกระปุกไรหยอดกระปุกแต่นี่ฮะลูกเฮาไปเข้าโรงเรียนมันก็สิมีทุนการศึกษา
อ๋อคือคือ F เอฟ ซี ที่แบบว่าแต่ละคนผู้เพิ่นเมตตาเฮา
แม่น
อ๋อบาวต้นก็เลย
บ่ต้นก็สิหยอดกระปุก
อ๋อ
หยอดกระปุกต่างหากแต่สำหรับเรื่องผ้าอ้อมผ้าอ้อมก็คือเงินของบ่ต้นเนาะแต่ว่าเงินจำนวนนี้เฮาสิหยอดกระปุกไว้ให้ลูก
ก็บอกเลยนะครับน้ำใจของคนไทยนี่แบบว่า
แม่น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 
หาหาอันเปรียบบ่ได้เนาะมีมีแบบมีให้กับพี่น้องชาวลาวเรานี่แบบเพิ่นฮักแพงเหมือนพี่เหมือนน้องเลยเนาะ
นั่นแหละคือ คือคือ คือบ่ต้นว่ามาตลอดว่าชีวิตของบ่ต้นนี่เป็นอยู่ทุกมื้อนี่นะได้มานั่งอยู่บนสวยๆงามแบบนี้ได้มาทำงานได้มาเลี้ยงลูกได้มามีครอบครัวอยู่นี่นะบ่ต้นมอบเครดิตให้ประเทศไทยตลอดบ่ต้นบ่ได้มอบให้ตัวเองนะ
แม่นๆๆ
มอบเครดิตให้ประเทศไทยถ้าบ่มีประเทศไทยเฮาสิเอาโตเฮามาไปอยู่ประเทศใดเนี่ยคือบ่ต้นมอบเครดิตประเทศไทย
แม่นยากยาก
ยากเออ
ที่ว่าคนไทยให้ทุกอย่างนะครับไม่ใช่ให้แต่งานทำนะครับ
แม่น แม่น
ให้เราทุกอย่าง
ให้ทุกอย่างให้บทเรียนให้อ่าวัฒนธรรมให้การใช้ชีวิตให้การวางแผนชีวิตนะคือบ่ต้นสังเกตนะสังเกตแบบคนไทยเพิ่นเพิ่นวางแผนชีวิตจังไดเพิ่นซื้อจังไดเพิ่นกินจังไดนะบ่ต้นเบิ่งนะเออเพิ่นวางแผนชีวิตจังไดว่าห้าสิบห้ากูต้องเกษียณตัวเองบ่แม่นคือว่า อ่าคือคือเฮาอยู่บ้านเฮาก็บ่มีความรู้เฮาก็อยู่ไปวันๆหั้นนะกินไปวันๆจักมื้อใดสิเกษียณเจ้าของหั้นนะคือประเทศไทยเพิ่นวางแผนไว้ชัดเจนเออ
อันนี้ก็มีพี่ๆ เอฟ ซี นะครับหลายคนก็ ลงคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับที่เป็นคลิปโทรบอกบ่าวต้นนะครับแต่เพิ่นก็อยากเห็นตอนมอบเงินให้อีกเพิ่นว่านะครับว่า
อืม อืมก็
เงินน่ะได้เท่าใดเท่าใดนะครับ
ขอบคุณขอบคุณพี่ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งเนาะทุกคนบอกว่า เอฟ ซี อยู่ฝั่งไทย เอฟ ซี ไทยอยู่ต่างประเทศหรือว่า เอฟ ซี ลาวเนาะทุกๆคนเนาะถ้าแบบว่าบ่มีพี่น้องทุกคนเนาะพวกเฮาก็บ่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้ถ้าบ่มีปุ่มกด
แม่น
Subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเฮาก็บ่ได้มาเจอกันแบบนี้ อันนี้คือมิตรภาพอยู่ในประเทศไทยเลย
ที่เพิ่นให้มานี่ก็คือ บ่หวังผลตอบแทนแล้วก็เพิ่นก็บ่เดือดร้อนอีก
โอ้
เพิ่นบ่เดือดร้อนเพิ่นว่าให้ให้แล้วก็คือแล้ว ก็
ก็ต่อไปนี้ก็ทำความดีอย่างเดียว
ทำความดีนะครับให้อยู่กับสังคมแบบนี้นะครับตอบแทนเพิ่นแบบนี้
แต่ปัญหามากก็ ปัญหามานี่ก็ขอให้
ตามคลิปคือเราทำคุมื้อนี้ล่ะ <laughs> ถ้าอยาก
โอ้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 
ปัญหามานี่ก็ขอให้เพิ่น
ตอบแทนเพิ่นแม่น
ร่ำรวยกว่านี้เพิ่นเออ
ขอให้เพิ่นร่ำรวยขอเพิ่นสุขภาพแข็งแรงเนาะขอให้เพิ่นอายุ
ร้อยเท่าพันเท่าพุ่นแหละ
ได้กลับไป
อ่ามั่นขวัญยืนเนาะคือว่าบ้านเฮาอายุมั่นขวัญยืน
ร้อยพันพันเท่าเนาะ
ให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงก็ให้เพิ่นแบบ
แม่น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  ขอให้เพิ่นมีความสุข
มีความสุขนั่นล่ะ
พบเจอแต่สิ่งดีๆเนาะบ่ต้นก็บ่มีหยังตอบแทน
บางทีโอกาส บางทีโอกาสหน้าเพิ่นอาจสิกลับเมืองไทยบางทีเราอาจสิได้พ้อกัน <laughs> พ้อกันกับเพิ่น
อ๋อ โอ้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 เนาะ
ได้สัมผัสแต่ว่า
อืม
เป็นไผนั่นนะครับเพิ่นก็ เพิ่นยังบ่อยากแม่นเพิ่นยังบ่อยากออก
ยังบ่ทันเปิดเผย
ออกชื่อเสียงเรียงนาม
สื่อเพิ่นยังบ่อยากหยังแม่น
รอรอเพิ่นมาเนาะรอเพิ่นมา
ก็เดี๋ยวก็รอเพิ่นมาสักวันหนึ่งเนาะ
สักวันหนึ่งเดี๋ยวเพิ่นบอกเองเพิ่นบอก
อ๋อ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ๆ เอฟ ซี ก็ ว่าจั่งใดบัดนี้ <laughs> ก็ไปจบเพียงแค่นี้แล้วครับถือว่าเงินที่เพิ่น
สิขอจบแต่เพียงเท่านี้เนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ต้นก็ ขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึงทุกคน ย่อเนื้อหัวเลยเนาะ
<laughs> เงินที่
เออขอบคุณครับ
เงินที่เพิ่นให้มาก็มอบให้แก่บ่าวต้นบ่าวต้นก็รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ขอบคุณหลายๆ แม่นแม่นแม่นบ่ต้นได้รับแล้วเด้อขอบคุณขอบคุณครับผม
ผมจำจำนวนแล้วนะครับ
อวยพรอีกได้อ้าวอวยพรแล้วบ่
อวยพรแล้วอวยพรแล้ว
พรแล้ว
ถ้าชื่นชอบนะครับในผลงานของเฮาทุกคนเนี่ยฝากเป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ชาวลาวนะครับทุกคนนะครับบ่าวกิแหล่ง Channel อันนี้บ่าว
บ่ยอดแรงงานเรา
ยอดหรือว่าแรงงานลาว
Channel
Channel นะครับบ่าวยอดก็เอาลูกมาเรียนไทยเหมือนกันกับบ่าวกิแหล่งเนาะ
แม่นแม่นมาเรียนไทยไทยอืม
งานไทยคือเก่า
อ๋อลืมลืมเว้าสู่ฟังนะครับก่อนที่บ่าวกิแหล่งจะเอาลูกมาเรียนไทยนี่ก็พ่อคนนี้แหละ support นะครับแม่น
เพิ่น support อ๋อ
ให้ค่าทำพาสปอร์ตค่าเดินทาง
อ๋อ
ให้ให้ต่างๆอะไรให้แบบให้มาหลายให้เบากิแหล่งมาหลายแล้วนี่
อ๋อ เออๆ
อันนี้ก็สิเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังนะครับโทรศัพท์เพิ่นก็ซื้อให้เพราะว่า เบากิแหล่งบ่มีปัญญานะครับที่ไปซื้อโทรศัพท์แพงๆแบบถ่ายวิดีโอคมชัด
อ๋อ
สี่ เค แบบนี้
อือ
อันนี้เพิ่นคือเพิ่น support ซื้อให้นะครับก็
อ๋อ โอ้ๆ
เบากิแหล่งก็ขอบขอบคุณเพิ่นจริงๆนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับคุณพ่อที่รักและเอ็นดูเมตตาสงสารเบากิแหล่งแล้วก็ เอ็นดูยูทูบเบอร์ทุกคนเพิ่นก็ยังเบิ่งๆไปหั้นแหล้วเพิ่นก็เบิ่งเดี๋ยวเพิ่นก็สิให้กำลังใจหลายคนอยู่ดอกนะครับอันนี้ก็ตามภาษาบ่าวลาวนะครับฝากให้กำลังใจได้นะครับ
นะ อ๋อ
หรือว่าบ่าวตู่นะครับ นี่บ่าวมิตรคนอินดี้ <laughs> ก็ฝากให้กำลังใจบ่าวมิตรคนอินดี้ด้วยนะครับพี่ๆเอฟ
ฝากเป็นกำลังใจอันพ่อลุงอ่อนนี่เด้อนี่พ่อลุงอ่อนคือกันนี่เนาะ
ซีบ่าวกิแหลงนะครับ อันนี้ก็พ่อลูกอ่อนด้วยกันนะครับพี่ๆถ้าผู้ใดเป็น
พ่อลุงอ่อนคือกัน อืม
เอฟ ซี บ่าวมิตรถึงก็สิฮู้นะครับว่าช่วงหนึ่งนะครับบ่าวมิตรก็
นี่พ่อลูกแก่บ่
อ่อนคือกัน
ได้กลับบ้านนะครับเพื่อที่จะไปคลอด
พ่อนี่กลับบ้าน
พ่อพ่อลูก
ลูกที่สปป.ลาวตอนนี้จักเดือนแล้วไอ้มิตร
อ่าหกเดือนกว่ากับสิเจ็ด
หกเดือน
แล้วแล้ว
เดือนแล้ว
กว่านะครับ
บ่ต้นว่าให้ให้ให้เอามาเรียนอยู่ประเทศไทยซะเป็นเพื่อนลูกบ่ต้นนะ
อ่าอยากอยากเอามาอยู่
อันนี้คือ อันนี้คือไอ้มิตรนะครับเพิ่นก็ทำงานคนเดียวนะครับก็คือลูกคือว่าได้ลูกน้อยแล้วมันมันก็ยากมันยากผู้คนนั่นล่ะ
แม่นแม่นมันยากนะยากยากได้อืมยาก
ช่วงนี้ก็ครับแทบจะไม่ได้ออกไปถ่ายคลิปนะครับส่วนใหญ่ก็เฮ็ดงานแม่น
ไอ้เฮ็ดก็บ่ได้ค่อยลงคลิปนานๆลงเทื่อหนึ่งเพราะว่า
เฮ็ดงานยากนำลูกเพิ่นอีกนะครับยากนำเวียกแต่ว่าลูกก็อยู่อยู่ลาวเนาะตอนนี้บ่ทันได้มาเมืองไทย
อ่า อยู่ลาวอยู่ลาว
เป็นหยังกล้องเป็นหยัง
นี่ก็บ่าวต้น Channel นะครับ
กล้องเป็นหยัง แน่ บ่ดับดอกบ่เป็นหยัง
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็พาพี่ๆ เอฟ ซี รับชมส่ำนี้แหละนะครับ
มันเป็นหยังจาน
นั่นก็เป็นคลิปวิดีโอบางตอนนะคะที่แอดนำมาให้ เอฟ ซี ทุกคนได้ดู ซึ่งว่าได้รู้ได้เห็นแล้วก็โอ้โหทำเอานักยูทูบเบอร์ลาวท่านเนี้ยนะคะ แทบกลั้นน้ำตาไม่ได้เลยนะคะทุกท่านซึ่งว่าเขาก็ภูมิใจและก็ดีใจมากนะคะที่มีคนไทยคอย support และก็ให้กำลังใจในการทำงานนั่นเองนะคะทุกท่านทีนี้นะคะพวกเราก็ไปส่องมุมมองของชาวไทยว่าพวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไงซึ่งท่านแรกเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าฟังความเว้าความจาของพวกเจ้าฮู้เลยว่าพวกเจ้าเป็นคนดีขยันหมั่นเพียรมีความนอบน้อมถ่อมตัวขอให้ความดีที่พวกเจ้าเอ็ดมาส่งผลพวกเจ้าเจอแต่สิ่งดีๆตลอดไปจ้าและมุมมองของคนถัดมาถือเป็นของขวัญกำลังใจของหนุ่มๆเลยค่ะถือเป็นเงินรับขวัญน้องเมษาได้เลยค่ะยินดีด้วยนะคะและมุมมองของคนถัดมาผู้ใหญ่ให้คงเป็นของขวัญให้หลานลูกสาวเบาต้นที่เพิ่งเกิดช่วยค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูเด็กอ่อนและมุมมองของคนถัดมาทุกๆอาชีพมีเกียรติคนที่ทำงานเป็นคนที่มีค่าเพราะทำตัวเป็นประโยชน์ต่อตนเองและคนอื่นนี่คือค่าของความเป็นคน ไม่ต้องท้อถอยและน้อยใจค่าให้กำลังใจนะคะและมุมมองของคนถัดมาก็เป็นของคนสุดท้ายกันแล้วซึ่งเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่ายินดีกับน้องๆด้วยนะคะยูทูบเบอร์ต่างชาติที่มาทำช่องในไทยถ้ามีทัศนคติที่ดีทำตัวน่ารักให้เกียรติเคารพประเพณีวัฒนธรรมไทยช่องจะโตเร็วๆมากมีคนสนับสนุนอีกมากมายคนไทยรักใครก็รักจริงถูกใจให้ฟรีขนาดนักร้องแดนเซอร์หมอรำแทบจะยกที่ดินให้ บางคนได้รถได้เงินเป็นล้านๆแล้วเนี่ยนะคะทุกท่านก็เป็นบางมุมมองนะคะที่แอดได้นำมาอ่านให้ เอฟ ซี ทุกคนได้ฟัง ซึ่งว่าได้รู้ได้เห็นแล้วก็โอ้โห ถือว่าสุดยอดมากเลยนะคะ น้ำใจของคนไทย ซึ่งว่าคนไทยเนี่ยนะคะ รักใครรักจริงจริง ๆ เลยนะคะทุกท่าน แล้วแอดนะคะก็ดีใจนำบ่าวต้นนะคะที่ได้รับการ support หรือว่าได้รับการเซอร์ไพรส์แบบนี้นั่นเองนะคะทุกท่านท้ายเนี่ยนะคะถ้าหากว่า เอฟ ซี ท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันค่ะท้ายเนี่ยนะคะน้องสาก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีตลอดมาและตลอดไปท้ายเนี่ยนะคะน้องสาก็ฝากช่องน้องสาสาวลาวเหนือด้วยนะคะ ฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย